มีการสับไฟนิดหน่อยนะคะ ก็ต่อไปเลยละกันเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเลิกกันดึกนะคะ ค่ะ ผู้ปราศัยท่านต่อไปนะคะ ขอเชิญพบกับคุณเบนจามินค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ทุกท่านนะครับก็สวัสดีปีใหม่ครับ ปีใหม่นี้ก็ หลายๆโหราจารย์ก็ทำนายในทิศทางที่ ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก นะครับ ถ้าเราฟังแต่คำพยากรณ์นะครับก็อาจจะวิตก แต่ถ้าเราเห็นข้อมูลการเคลื่อนไหว เราอาจจะยิ่งกว่าวิตก <laughs> นะครับ ก่อนอื่นนะครับวันนี้ พวกเราก็มาเรียกร้องนะครับให้ ฝ่ายนิติบัญญัติคือรัฐสภา นะครับได้ พิจารณา นะครับการแก้ไขกฎหมายมาตรา 291 นะครับเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ มันมีเหตุผลครับ มีมากนะครับมีฝ่ายที่พยายามจะปลุก กระแสคนกลุ่มหนึ่งนะครับเพื่อ ทำลายความเข้าใจนะครับให้สร้างความเข้าใจผิด นะครับว่าการแก้ไข มาตรา ครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 นะครับ ไปผสมลงกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับซึ่ง ถามโดยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเชื่อถือ ฮัลโหล นะครับผมก็ไม่ค่อยเชื่อถือนะครับในอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติสักเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรครับ กฎหมายนะครับ ถึงแม้จะตราไว้ แต่ผู้ที่มีอำนาจนะครับทางสังคม สามารถใช้อำนาจนั้น ที่ไม่มีกฎหมายรองรับได้ นะครับ โอเคครับทีนี้ สภานิติบัญญัติปัจจุบัน ที่เรามาอยู่หน้ารัฐสภาแห่งนี้นะครับ ประกอบไปด้วย สมาชิกสภาวุฒิสภา กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับซึ่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพิ่งผ่านการเลือกตั้งไป เมื่อกลางปีที่แล้วหมาดๆเรายังจำได้ครับ ในการเลือกตั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทั้งช่วงก่อนที่จะมีการเลือกตั้งก็มีการสังหารหมู่พี่น้องประชาชนกลางถนน นะครับที่แยกราชประสงค์ นะครับและในการเลือกตั้งก็มีนะครับพรรคหลักๆสองพรรคพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่งก็คือ พรรคประชาธิปัตย์นะครับ พรรคอีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทย ในห่วงการเลือกตั้งเมื่อกลางปีที่ผ่านมานะครับพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นรัฐบาลในขณะนั้น ที่ใช้อำนาจสั่งสังหารหมู่ประชาชน นะครับก็ใช้ กระแสการเลือกตั้งโดยที่ หาคะแนนเสียงด้วยการกล่าวหาพรรคเพื่อไทยกับกล่าวหาพี่น้องประชาชนนั้นว่าเป็นผู้ร้ายเผาบ้านเผาเมือง ในขณะที่พรรคเพื่อไทยนะครับก็รณรงค์ว่าเรานั้นที่ถูกสังหารหมู่เพราะมีอำนาจเผด็จการ อำนาจทรราช ที่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ ชักใยชักโยงอยู่ข้างหลัง นะครับก็เป็นกระแสการรณรงค์หาเสียงให้แต่ละฝ่าย มีนโยบายที่เกี่ยวข้อง กับ ปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นมาตลอดนับตั้งแต่ปี 2549 ดังนั้นนะครับ การเลือกตั้งสสที่ผ่านมาในสมาชิกผู้แทนราษฎรนั้นปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเป็นการเลือกตั้งในห้วงที่ประเทศไม่เป็นปกติสสแต่ละคนที่มานั่งทั้งฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลก็รู้ดีว่า ท่านได้เสนอนโยบายและได้นำเสนอต่อพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งว่ามันมีปัญหาประเทศไม่เป็นปกติมีความรุนแรงมาตลอด ดังนั้นนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าการเลือกตั้งเพื่อได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปใช้อำนาจนิติบัญญัติ เป็นไปช่วงของการที่ประเทศไม่เป็นปกติ นะครับดังนั้นท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะปฏิเสธไม่ได้ จะนั่งมัวแต่ห่วงผลประโยชน์นั้นไม่ได้ครับ เพราะสถานการณ์ความรุนแรงและไม่ปกตินั้นมันยังอยู่ นะครับโดยเฉพาะ นะครับ หัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์ หรือแม้แต่หัวหน้าผู้ที่มีส่วนได้เสียกับพรรคชาติไทยพัฒนา หรือแม้แต่ผู้ที่มีส่วนได้เสียกับพรรคภูมิใจไทย สามพรรคที่ผมเอ่ยมานี่อยู่ทั้งใน ฝ่ายค้านและอยู่ทั้งในพรรคร่วมรัฐบาล สามพรรคที่ผมเอ่ยมานะครับไม่ว่าเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กับผู้มีส่วนได้เสียพรรคชาติไทยพัฒนา ล้วนแล้วแต่เคยไปเรียกร้องถวายคืนพระราชอำนาจ เคยแสดงเจตนารมณ์เป็นกบฏต่อประชาธิปไตย ถือเป็นกบฏ ถ้าเชื่อถือว่าประเทศนั้นเรามีประชาธิปไตย บุคคลซึ่งดำรงเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนนั้นถวายคืนพระราชอำนาจนี่คือกบฏ พี่น้องครับดังนั้นครับในการเลือกตั้งที่ผ่านมา ก็ชี้วัดนะครับชี้วัดคะแนนเสียงกันด้วยหนึ่งจะเอาระบอบประชาธิปไตยหรือจะเอาระบอบที่พรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้ถวายคืน และคะแนนเสียงก็เป็นฉันทามติของพี่น้องประชาชนแล้วครับว่า เลือก เอาเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเลือกเอาระบอบประชาธิปไตย นะครับดังนั้น ท่าน ไม่ต้องแปลกใจครับว่าช่วงที่ผ่านมานะครับสภานิติบัญญัติจะปฏิเสธหน้าที่ไม่ได้ นะครับประชาชนมีความหวัง มีความคาดหวังมีความคาดหมาย นะครับและท่านทำงานร่วมอยู่กับใครครับสภาอีกหนึ่งแห่งที่ร่วมรัฐสภาคือวุฒิสมาชิก แล้ววุฒิสมาชิกนะครับ74คนมาจากการสรรหา อีก76คนมาจากการเลือกตั้ง และคนที่ไปนั่งใช้อำนาจนิติบัญญัติร่วมอยู่74คน ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่สนับสนุนการรัฐประหาร ร่วมนะครับร่วมผลักดันการรัฐประหารเมื่อ19 กันยา มีส่วนร่วมในการล้มล้างอำนาจอธิปไตย พี่น้องครับดังนั้นครับ เราจำเป็นครับที่ประเทศนั้นจะต้องเดินต่อ นะครับอนาคตของลูกหลานเรานะครับจำเป็นจะต้องมีความมั่นคง ในระบอบประชาธิปไตย และ ห่วงระยะเวลาตอนนี้ ที่ท่านเห็นว่าหลายๆฝ่ายนั้นดูเหมือนว่าจะหยุดนิ่ง นะครับลดการเผชิญหน้าลง เพราะอะไรครับ เพราะห่วงที่ผ่านมานั้นนะครับ มันมีผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างกองทัพ คือกระทรวงกลาโหม แม้แต่ฝ่ายรัฐบาลก็ดี พยายามที่จะร่วมมือกันลดภาพความขัดแย้งในห่วงที่ผ่านมา เพราะอะไรครับเพราะเพื่อที่จะให้อนุมัติงบประมาณปี 2555 ดังนั้นนะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าฝ่ายนักการเมือง ก็คาดหวังต่องบประมาณและฝ่ายกองทัพที่ได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นมาร่วม 90% จากปีที่แล้ว แล้วตอนนี้งบประมาณผ่านรัฐสภาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะครับการเจรจาหยุดยิงที่ผ่านมา หลายคนก็นึกฝันไปว่าตอนนี้ฝ่ายทหาร เรียนรู้และเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยแล้วแท้ที่จริงแล้วไม่ แท้ที่จริงแล้วเขาก็หวังว่าผลักดันงบประมาณตัวนี้ให้ทั้งฝ่ายเขากับฝ่ายนักการเมือง และแน่นอนครับในเมื่องบประมาณ 2555 ผ่านสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความนะครับการเผชิญหน้าความรุนแรงก็เริ่มโคจรเข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นครับ อำนาจนิติบัญญัติ นะครับส่วนหนึ่งก็ไปนั่งเป็นรัฐบาลคือฝ่ายบริหาร แต่อำนาจนิติบัญญัตินะครับหลายๆส่วนที่มาจากสภาวุฒิสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นกสทช.ที่คณะกรรมการ12คนนั้นมาจากทหารเกือบทั้งหมด เข้าปล้นชิงทรัพยากรสาธารณสมบัติเอามาไว้ที่ตัวเอง นั่นคืออะไรครับ นั่นก็คือคลื่นวิทยุคลื่นไฟฟ้าในอากาศ นี่ครับอำนาจของสวที่แต่งตั้งกสทช.นะครับแล้วก็เข้าปล้นชิงยึดคืนทรัพยากรของชาติอยู่ในขณะนี้ซึ่งเคยเป็นของประชาชนที่รัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 เขียนไว้ว่า คลื่นไฟฟ้าหรือว่าคลื่นวิทยุนะครับคลื่นไฟฟ้าในอากาศหรือว่าคลื่นวิทยุนั้น ในรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 ได้บัญญัติเอาไว้ว่าให้เป็นสาธารณสมบัติ นั่นคืออะไรครับมันถึงได้เกิดสถานีวิทยุชุมชนพวกเราเนี่ยถึงได้จัดตั้งกันมากมาย แต่ก่อนใครอยู่ตามต่างจังหวัดเปิด FM ฟังได้ไม่กี่สถานี แต่หลังจากรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 เป็นไงครับพี่น้องประชาชน ทั้งวันทั้งคืนเราเปิด FM ได้เป็น10 ช่องเป็น100ช่อง ประชาชนเสียหายตรงไหน ไม่มีความเสียหายใดๆเลยกลับได้รับประโยชน์ซ้ำด้วยหนึ่งประชาชนได้รับรู้ข่าวสารหลายๆแง่มุมหลายๆด้าน นะครับตลอดระยะเวลา 24 ชั่วโมง 2 เกิดอาชีพเกิดการจ้างงาน เพราะว่าคลื่นไฟฟ้านี่ครับคลื่นวิทยุพอมาเป็นของประชาชนเราไม่ต้องไปขอสัมปทานเสียเงินให้กับรัฐ ในฐานะเจ้าของวิทยุอีกต่อไป แต่ด้วยอุบายหลังจากฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 แล้ว ใช้คำประกาศคำสั่งของคณะรัฐประหาร แต่ใช้วาทกรรมว่าเป็นรัฐธรรมนูญปี 2550 เขียนเอาไว้ว่าให้คลื่นวิทยุทั้งหมดนั้นกลับคืนไปสู่คณะบุคคลหนึ่ง ก็คือกสทช.และกสทช.นี้มาจากวุฒิสมาชิกที่ครึ่งหนึ่งเป็นผู้สนับสนุนการรัฐประหาร เป็นผู้ต่อสู้เรียกร้องให้ประชาชนคืนถวายคืนอำนาจ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจคสทช.ซึ่งมีที่มาจากสว ทำไมจึงเป็นทหารทั้งคณะ นะครับดังนั้นครับ นอกจากที่จะมีกสทช.แล้วเราก็ยังเห็นหัวหน้ากบฏ ไปนั่งร่วมเป็นกรรมาธิการปองดอง คือนายพลสนธิบุญยรัตกลิน หัวหน้ากบฏล้มล้างระบอบการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย แต่มีหน้าไม่มีความละอายใจเข้าไปนั่งในที่ประชุมรัฐสภา พี่น้องครับดังนั้นครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ นะครับแต่ แน่นอนครับ นอกจากเรื่องของกฎหมายสาระของรัฐธรรมนูญแล้ว เรายังเห็นว่าความขัดแย้ง นะครับความขัดแย้งที่สืบต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 49 ปี 49 เอากองทัพเอารถถังเอายานเกราะออกมาก่อการรัฐประหาร พอปี 50 ครับประชาชนไปเรียกร้องให้ นายพลเปรมติณสูลานนท์ อดีตทหาร เกษียณอายุให้หยุดแทรกแซงการเมืองหยุดก้าวก่ายงานราชการแผ่นดิน ก็ถูกนะครับถูกคำสั่งสลายชุมนุมทำร้ายทุบตีหน้าบ้านสี่เสาเทเวศปี 50 พอปี 51 มีการเลือกตั้งแล้ว ฝ่ายกบฏ พ่ายแพ้การเลือกตั้งสั่งให้กองกำลังพันธมิตรเข้ายึดทำเนียบรัฐบาล เข้ายึดสถานีโทรทัศน์ เข้ายึดสนามบิน และมาล้อมรัฐสภาตรงแห่งนี้ในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2551 หมายมุ่งจะจับตัวนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์ แล้วนะครับก็ก่อเหตุนะครับพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมากมายทั้งยิงทั้งขับรถไล่ชนและถอยรถทับซ้ำ ดังนั้นครับ ดังนั้นปี 49 เกิดการรุนแรงปี 50 นะครับก็ เราก็โดนทำลายทุบตีในบ้านสี่เสาปี 51 ปี 51 นะครับพันธมิตรนะครับก็สังหารพี่น้องประชาชน นะครับในฝ่ายประชาธิปไตยที่เรียกร้องให้พันธมิตรคืนทำเนียบรัฐบาล คืนอำนาจอธิปไตย ก็ถูกสังหารหมู่กลางถนน คืนนั้น4 ศพ แต่ดึงศพกลับมาได้ศพเดียวนั่นคือพี่ณรงค์ศักดิ์หลอดไทยสงฆ์ ปี 51 ครับพอปี 52 พวกเราก็ออกมาเรียกร้องนะครับให้คืนอำนาจประชาชนปี 52 ก็เกิดเหตุการณ์สงกรานต์เลือด รัฐบาลนายอภิสิทธิ์ก็อ้างว่าไม่มีผู้เสียชีวิตแต่มีศพลอยน้ำมา2 ศพท้ายที่สุดพิสูจน์ได้ว่าเป็นศพผู้เข้ามาร่วมชุมนุม พอปี 53 เราถูกกระทำด้วยวิธีการต่างๆนานาไม่ว่าใช้พลซุ่มยิง นะครับไม่ว่าใช้การทำร้ายทุบตีไม่ว่าวางยาพิษในกาแฟมีผู้เสียชีวิต1 ศพใน91 ศพด้วย และถูกกระทำ2 ครั้ง2 คราในวันที่ 10 เมษายนกับ 19 พฤษภาคม พี่น้องครับพอมาปี 2554 คือปีที่ผ่านมานะครับ อยู่ดีๆไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยพอน้ำในเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์ มีระดับสูงขึ้นเป็น1 เท่าจากกรณีการกักเก็บน้ำปกติ นายพิสิทธิ์ตัดสินใจยุบสภา ขณะที่เลือกตั้งเสร็จ มีการประชุมแต่งตั้งรัฐบาลเสร็จนายสุเทพเทือกสุบรรณ ไปประชุมอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ผู้สื่อข่าวมาลงข่าวบอกว่าหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จนายสุเทพประชุมพรรคชี้ขึ้นไปบนเพดานแล้วบอกว่าเขาให้อยู่6 เดือน พอใกล้จะครบ6 เดือนอย่างที่นายสุเทพเทือกสุบรรณอ้างก็เกิดมหันตภัยอุทกภัย เข้าสังหารพี่น้อง800 กว่าศพสร้างความล่มจมวิบัติชิบหาย คือปี54ดังนั้นครับแนวโน้มที่เกิดมานี้มีประชาชนสูญเสียด้วย ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับด้วยการสั่งการและการกระทำทุกรูปแบบ ดังนั้นในปีนี้ครับ ปี 2555 อย่างน้อยก็ได้ชื่อว่า 555 ก็หวังว่าจะเป็นปีที่เราจะใช้ทางเลือก ใช้แนวทางสภา โดยการนะครับเราจะยุติการเผชิญหน้ากัน แล้วให้ตัวแทนนะครับโดยการตั้งสสรเข้าไป ถกเถียงกันไปสู้โดยแนวทางสันติคือแนวทางสภา นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรง อย่างที่ผมได้เรียนมาแล้วเพราะความรุนแรงนี้ นะครับมีความปรากฏชัดว่าหนึ่ง เริ่มชัดเจนขึ้นโดยณพลอะไรฮะพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชร อดีตหัวหน้าตำรวจสำนักพระราชวัง หรือผมจะเขาก็ออกมาพูดครับว่า เขานะครับกับประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งพร้อมที่จะต่อสู้ เป็นปฏิปักษ์กับสังคมโลก กับสหประชาชาติ กับประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ได้การเชื่อถือทั่วโลกว่าเป็นประเทศที่เคารพสิทธิมนุษยชน และเป็นประเทศเป็นเสาหลักของระบอบประชาธิปไตย พลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรออกมาพูดพร้อมทำสงครามกับสังคมโลก และประวัติพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชร นะครับแล้วก็กล่าวหาว่ามีขบวนการล้มเจ้า นะครับ คือกล่าวหาว่าพี่น้องที่รักประชาธิปไตยกลายเป็นคนล้มเจ้า ถ้านายวสิษฐ์เดชกุญชรพูดแบบนี้ ผมก็เปรียบพฤติกรรมของนายวสิษฐ์เดชกุญชรไม่ผิดว่าเป็นคนที่เจ้าชุบเลี้ยง พี่น้องครับ คนอย่างที่นายวิสิทธิ์เดชกุญชรหรือคนที่เจ้าชุบเลี้ยงออกมาจะทำสงครามกับสหประชาชาติ กับสหรัฐอเมริกา ดังนั้นเราเห็นและเค้าลางของความรุนแรงแล้วครับ และไม่ต้องแปลกใจครับระดับกล้าท้ารบกับสหรัฐอเมริกากับสหประชาชาตินั่นหมายความว่า มันต้องมีประเทศมหาอำนาจชาติหนึ่งแล้วครับสนับสนุนเขาอยู่ และประเทศมหาอำนาจชาติเดียวในโลกครับ ที่พร้อมต่อกรกับสหรัฐอเมริกาก็คือประเทศจีน จึงไม่น่าแปลกใจครับที่รองประธานาธิบดีจีนว่าที่ประธานาธิบดีจีนในอนาคต มาเยี่ยมนายกยิ่งลักษณ์เสร็จแล้วนะครับไปฟัง นะครับมีวาระพิเศษ ของฝ่ายจีนเลยครับฝ่ายจีนขอมาเลยครับ ว่าขอให้นะครับหนึ่ง ไปร่วมฟังนะครับแนวทางการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและหลังจากนั้นก็นะครับ ขอให้รัฐบาลไทยพาไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ดังนั้นครับเราจึงเห็นความสัมพันธ์แปลกๆของจีน และพฤติกรรมของนายวสิทธิ์เดชกุญชรที่ออกมาเรียกหาสงครามให้กับพี่น้องประชาชน และเหตุการณ์เหล่านี้ครับเราจะปฏิเสธไม่ได้ครับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ตั้งแต่กรุงสุโขทัยเรื่อยมาถึงอยุธยาจนมารัตนโกสินทร์ ทุกยุคทุกสมัยของการผลัดแผ่นดินมีการนองเลือดเสมอ ดังนั้นครับสถานการณ์เหล่านี้เราจะใช้วิธีการสันติ ใช้แนวทางที่ไม่ต้องสูญเสียได้อย่างไร กับปัจจัยที่มันเป็นอยู่อย่างนี้เป็นอยู่แน่นอน อย่างน้อยที่สุดเราก็ใช้แนวทางทางสภา นะครับ จะมีวิธีการใดๆก็แล้วแต่อย่างกลุ่มเครือข่ายประชาธิปไตย กลุ่มเครือข่ายประชาธิปไตยก็นำเสนอหนึ่งแนวทางก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ291เพื่อ นะครับไปตั้งสสรโดยการเลือกตั้งจากประชาชนโดยการ มีส่วนร่วมของประชาชน นะครับ นี่ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่สันติวิธีแต่โดยความตั้งใจของผมนั้น ผมอยากให้มีสสรมากกว่าหนึ่ง เพื่ออะไรครับ สมัยคมช.หลังจากฉีกรัฐธรรมนูญแล้วปี 49 แล้วก็นะครับตั้งคณะบุคคลฝ่ายตนขึ้นไปร่างกฎหมายขึ้นไปร่างข้อบังคับขึ้นมาแล้วใช้เรียกเป็นรัฐธรรมนูญ เอามาให้ประชาชนลงประชามติ เอามาให้ประชาชนลงประชามติ พี่น้องครับผมไม่อยากเรียกว่าประชามติมันจะประชามติได้อย่างไรในเมื่อมันเอาห้าสู่เอาไอ้ร่างคำสั่งดาบปลายปืนเนี่ย ของคณะผู้รัฐประหารมายื่นให้ฉบับเดียวแล้วบอกประชาชนว่าจะรับหรือไม่รับ นี่ไม่ใช่การประชามตินี่คือการบังคับ ข่มขืน ถ้าจะประชามติมันต้องเอา40กับ50มาแล้วให้ประชาชนเลือก ดังนั้นครับนี่คือพฤติกรรมของทรราชเผด็จการประชาชนอย่างเราถ้าจะมีการทำร่างสสรขึ้นมาผมก็อยากจะเห็นมากกว่าหนึ่งองค์กร แล้วนะครับจะมีสสร1 2 3 4ใดๆก็แล้วแต่ แล้วออกร่างรัฐธรรมนูญมา แต่อย่างน้อยที่สุดต้องให้ยึดโยงกับประชาชนแล้วให้ทำประชามติครับ อย่างน้อยประชาชนจะได้มีสิทธิ์เลือก เอาพรรคประชาธิปัตย์สวที่สรรหา จะมีแนวทางจัดตั้งสสรอย่างไรของคุณก็ทำมา แล้วก็มาแข่งขันโดยการให้ประชาชนสมัครใจให้ฉันทามติจากประชาชนเป็นคนตัดสินใจ ดังนั้นครับสสรที่เราทำมาก็คาดหวังว่า เราไม่ปิดกั้นว่าจะต้องมีองค์กรเดียว และ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราตั้งสสรขึ้นมาหน่วยงานเดียว แล้วถ้าร่าง รัฐธรรมนูญ ลงประชามติแล้วไม่ผ่านนั่นคืออะไรครับ นั่นคือเหตุผลไปสนับสนุนยอมรับไอ้คำสั่งรัฐประหารคมช.คือ รัฐธรรมนูญปี 2550 นั่นเอง ดังนั้นนี่ครับ นายทหารผู้มีรสนิยม ต่อระบอบเผด็จการเป็นประธานวุฒิสมาชิก จึงได้เรียกร้องให้รัฐบาลทำมติประชามติก่อนแก้เพราะอะไรครับ เพราะคาดหวังว่าถ้าแพ้ประชามตินั่นคือเหตุผลไปรับรองรัฐธรรมนูญ 50 แล้วเราจะหาเหตุผลความชอบธรรมในการแก้ไขไม่ได้เลยและที่สำคัญ หาเหตุผลความชอบธรรมไม่ได้เลยนั่นคือไปปิดแนวทางสันติวิธีครับ ก็มีแต่หนทางนองเลือดเผชิญหน้ากันด้วยความรุนแรงก็เท่านั้น ดังนั้นครับการทำประชามติ นะครับ ควรนะครับเป็นประชามติจริงๆคือมีสสรมากกว่าหนึ่งและ ในใจผมเองนะครับอยากจะเปลี่ยนใช้เวทีรัฐสภาแนวทางสันติเป็นใช้เป็นเวทีการต่อสู้ อยากจะมีสักสสรขึ้นมาอีกหนึ่ง ที่ประกอบไปด้วย หนึ่งนักการเมือง ตัวแทนนักการเมืองส่วนหนึ่งนะครับ ตัวแทนกองทัพส่วนหนึ่งกองทัพแต่งตั้งมาเลยครับจะเอาใครมาร่วมเขียนรัฐธรรมนูญและตัวแทนจากฝ่ายกษัตริย์ส่วนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นองคมนตรีก็ได้ ส่งตัวแทนมาเขียนรัฐธรรมนูญปกครองเลย นะครับหรือจะเป็นตัวแทนจากนายทุนพ่อค้า ตัวแทนจากแรงงานตัวแทนจากเกษตรกร นะครับ ทวงดุลให้มันได้น้ำหนักกันแล้วคุณก็เถียงกันเลย เพราะไอ้คู่ขัดแย้งตัวจริงก็มีอยู่ตาม 4-5 กลุ่มที่ผมบอกนี่แหละ คุณเถียงกันให้มันตายกันไปในสภาเลยเพราะอย่างน้อยที่สุดประชาชนจะได้ไม่ต้องสูญเสีย แล้วมันก็พิสูจน์เลยว่าฝ่ายอำนาจของประชาชนนั้นพ่ายแพ้อำนาจฝ่ายกองทัพไหมพ่ายแพ้อำนาจฝ่ายนายทุนไหม พ่ายแพ้อำนาจฝ่ายกษัตริย์นิยมไหม นะครับและผมก็เชื่อว่าถ้าสภาสสร สภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับที่มาจากตัวแทนของแต่ละอำนาจที่เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรง ผ่านร่างรัฐธรรมนูญมาได้ รัฐธรรมนูญฉบับนั้นนะครับ น่าจะมีความเป็นไปได้ต่อสังคมไทยในปัจจุบันนะครับเอาละครับยังมีวิทยากรหลายท่านนะครับวันนี้นะครับผมก็ยังไม่ไปไหนอยู่เป็นเพื่อนท่านนะครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาสนะครับคราวหน้าเราก็มาพูดคุยกันใหม่นะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ได้ความรู้นะคะในอีกมุมมองหนึ่งนะคะในการที่จะร่วมกันแก้มาตรา 291 แล้วก็จะจัดตั้งสรรหานะคะสสรแบบไหนนะคะสำหรับผู้ที่จะร่วมลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 นะคะด้านขวามือของเก๋นะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะมีให้ลงนะคะให้ลงชื่อมันจะเป็นแบบฟอร์มแล้วก็นำสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะคะมาแนบนะคะในการที่จะแก้ร่วมกันลงชื่อแก้ไข